พูดไปเอาสามเมียออกมา จะได้กับพี่แบงค์
ลุคใหม่ลุคใหม่ เลวร้ายกว่าเดิม
พี่กั้งเฟซบุ๊กไลฟ์ Rachadalai ทักทายหน่อย
เฮ้
มีแต่คนถามหานารากร
ยไลฟ์อยู่ครับ นารากรอยู่นี่ครับ คนเลวอยู่นี่ครับ เมื่อกี้ตอนแถลงข่าวก็ไลฟ์ไป
ไลฟ์ค่ะ
ว้าวฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากชมหน่อยฝากชมหน่อย
ฝากชมด้วยนะครับนารากรกับนภารับบทเป็นตัวเล่าเรื่องเลยครับก็จะมีความแบบเขาเรียกอะไรความยากเพราะว่าเราจะต้องออกเข้าออกเข้าในซีนตลอดเวลายังไงก็ฝากติดตามด้วยซื้อบัตรได้แล้วนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะเริ่มต้นวันที่13ตุลาคมครับมาเจอกันเย้อันนี้คือกั้งนะ นารากรเร็วกว่านี้ ใช่ครับ
ขอรวมตัวคนดี
ใช่เหรอ ไปแล้วไปแล้ว ครอบครัว
อุ้ยขอโทษค่ะไลฟ์
ใช่
อันนี้พี่กั้งรบกวนเล่าหน่อยว่าใครรับบทเป็นใคร
ได้เลยครับ
อ่า
นี่นะฮะที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนะครับมีพี่ Kangsom มีพี่ปุยฝ้ายมีพี่อาร์ซึ่งนี่จะเป็นครอบครัวของฝั่งด้านเหมยดิงก็คือรับบทโดยพี่นกสินใจนะครับก็อย่างพี่แบงค์เนี่ยคือพี่แบงค์มาเฉยเลยพี่อาร์เนี่ยคือชื่อว่าแอนดี้ก็จะเป็นลูกของเหมยหลิงนะฮะแล้วก็นี่พี่ปุยฝ้ายเป็นภรรยาแล้วก็จะมีลูกเป็นพี่ Kangsom ออกมาเพราะฉะนั้นพี่ Kangsom ก็จะมีศักดิ์ว่าเป็นหลานของอาเหลียงซึ่งหลานคนนี้สำคัญมากเพราะว่าเป็นจุดที่แบบว่ามาทำให้ครอบครัวเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่เนี่ยก็ต้องไปดูว่าจริงๆเหตุการณ์นั้นคืออะไร ครับผม
อันนี้เป็นรุ่นของคุณแม่ละ
อันนี้เป็นรุ่นรวมภรรยาก็รวมเมียนั่นเองครับ <laughs> ซึ่งนี่เมียใหญ่เมียกลางแล้วก็เมียเล็กนะฮะก็ นี่ละมีพี่แบงค์มาพี่แบงค์ก็คือ คนชูเนี่ยเมียเขาหมดเลยครับผมเชิญครับ นี่คือเมียเขาหมดเลยครับ
ทักทาย
ไลฟ์ค่ะ
ฮัลโหล มาดูกันเยอะๆนะคะ รับประกันความอลังการงานสร้างนะคะ นี่เป็นนุชแล้วก็ยังเป็น ensemble ด้วยนะ เล่นหลายบทบาท
เก่งมากครับบอกเลย
อุ้ยบ้า <laughs> นะคะ มาดูกันได้ เพราะว่านอกจากจะเป็นนุชแล้วก็ยังเป็นกรรมกรด้วย แล้วก็เป็นหลายอย่างเลย มาดูจะได้เห็นความแบบหลากหลายของนักแสดงและทีมงานทุกคนที่จัดสรรเรื่องนี้มาให้ทุกคนครับ
พี่เกศสวัสดี
ไหนอ่ะ อุ้ยขอโทษบังอีกแล้วเธอสะกิดฉันออกได้นะ
สกิดฉันออกอะไรล่ะเป็นไลฟ์อยู่ ไปหาลูกคู่เราดีกว่า ลูกคู่ครับ นภา
ค่ะ
เป็นอะไรครับ
ไลฟ์ค่ะเฟซบุ๊ก
นภาเป็นนภา
นภาเป็นหลานสิ
เป็นหลาน
นภาเป็นนภาพี่ถามว่าไลฟ์เปล่าไม่ไลฟ์ฮะโคตร
อันนี้
ไลฟ์
ไลฟ์
วิดีโอเหรอครับ
ใช่
ไลฟ์
ออนไลน์
ค่ะไลฟ์เฟซบุ๊ก
ครับไลฟ์
Rachadalai ค่ะ
ก็เดี๋ยวตีกัน
อันนี้อย่างเร็วอันนี้เป็น ตลอดเวลา
นี่ก็เถียงอยู่ได้คือในเรื่องก็น้องก็นั่งเถียงเถียงเถียงเป็นอะไร
เป็นอะไรอยากรู้เหมือนกัน
เถียงตลอดเวลา
อะไรที่เขาพูดมาเกี่ยวกับคุณธรรมเราจะ
เถียงหมด
ค้านทุกอย่าง
นี่ก็เอ้าทำไมเถียงอีกแล้วเถียง
นี่ก็เถียงอะไรกันอยู่ได้นะครับ
เป็นคนเล่าเรื่องใช่ไหมคะ
อะไร ฝั่งนู้นครับผมนี่ตัวปัญหา
ใช่ครับมีชานชัยหันมามอง
ขี้โม้อะทำไมคุณสองคนขี้โม้ขนาดเนี้ย
นะครับ
พี่โมอะไร
ตัวปัญหา
ฮะ
ไอ้คนดีอยู่กลางคนดีอยู่กลาง นี่ก็ไม่
ผมเป็นคนดีที่สุดแล้วในเรื่องนี้ครับผม
นี่ครับผม
ใครที่ว่าดีผมดีกว่าครับผม
โอ้
ใครที่ว่าเด็ดผมเด็ดกว่า
เด็กกว่า
ครับผมนะฮะมาดูกันได้กับ
แล้วอะไรมันกลืน
อันนี้ทีมคนดีใช่ไหมคะ
อะไรมันคือ
คนดีมากครับดูจากชุดก็นี่เหมือนหลุดมาจาก Wedding Day The Musical นะครับผม
แต่งงาน หรือเปล่าครับนี่แต่งงาน
ชุดเขาเป็นคนดีมากฮะ
ไม่ใช่แต่งงาน
เป็นคนดีครับ
อันนี้คือชัดเจนอ่ะไม่ดีแน่นอน
ชัดเจน กั้ง ของเงี้ย
ผมนี่
เป็นคนงี้อยู่ข้างใน
กั้งให้เป็นตัวเองก็พอ
โอ้โห เฮ้ย
แต่ของผมเล่นเป็นคนดีก็คือแบบเป็นตัวเองอยู่แล้ว
อันนี้ฝืนมาก
อันนี้ฝืนมากจริงเราควรจะสลับกัน
เอ้ย
ไม่ใช่ แหมพี่แกง
เป็นการ
นี่เป็นเล่นเป็นครูไม่ใช่นะ
เดี๋ยวไม่ใช่ข้าราชการนะครับ
ไม่ได้เป็น
เอาลุงชั้นสามไม่ทำให้เสร็จเลยอะลุง
ที่นี่ชุดนักศึกษา
อ๋อ
อ๋อนี่ก็ยากุซ่า
เอาแล้วใส่กางเกงลูกเสือทำไมอะเราอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ยาวไป
รบกวนฝากหน่อยแบบหนุ่มๆแบบฝากให้มาชมจองบัตรเลยอะไรอย่างงี้
ได้ครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากจะดูละครเวทีที่ให้แง่คิดแบบเรียกว่าครอบคลุมทั้งชีวิตเลยอ่ะ
ครับครับ ครับผม จริงๆ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการจัดการครอบครัวจัดการชีวิตเรานะครับทำไงให้เราใช้ชีวิตเป็นคนดีแล้วก็ อนาคตแบบสดใสนะครับใครอยากเป็นเจ้าสัวหรือว่าใครที่คิดจะทำการค้าหรืออะไรเงี้ยผมว่า
ครับ
มาดูวิธีการสอนลูกว่าสอนแบบไหนแล้วจะได้อะไรยังไง
มาดูได้ คือผมว่าเรื่องนี้
ยึดมั่นหลายๆอย่าง
มันครอบคลุมการใช้ชีวิตในทุกๆแบบเลยนะครับก็มาดูกันได้นะครับไม่ใช่แค่คนที่กรุงเทพเนาะใครที่
ครับ จริง
อยู่เมืองนอกก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้
ต่างจังหวัดก็ได้
จองบัตรแล้วก็บินมาดูกันได้เดินทางมาดูกันได้นะครับพวกเรา
ครับ ครับผม
ค่า
รออยู่
เย่
ค่ากับการมาดูแน่นอนครับผม
ขออนุญาตดึงตัว
เอาเลยค่ะ
สิงโตครับเฮ้ยสามคน สามคนจ้ะเด้งครอบครัวเดียวกันพี่น้องกัน
ครอบครัวเดียวกันไหม ครอบครัวเดียวกัน
เอางั้นรวมไปก่อน พี่เตี้ย
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคพี่สี่ขอเอามือลง